เห็นแต่งตัวสวยงามแบบนี้นะคะ ฝีมือคุณแม่ตามเคย เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ คุณแม่เนี่ยลงประกวดหนูน้อยดวงดีให้น้องฮานะที่ท็อปพลาซ่าที่พิจิตรค่ะ แต่พอใกล้ถึงวันประกวดนะคะ คุณแม่ก็บอกน้องฮานะว่าจะมีประกวดนะคะ น้องฮานะเดี๋ยวเรามาซ้อมท่องสคริปต์กัน น้องฮานะก็ทำหน้าปฏิเสธว่าน้องฮานะไม่อยากไปอ่ะทำไมคุณแม่ไม่ถามน้องฮานะก่อนนะคะ คุณแม่ก็แอบงงนะคะ เพราะปกติถ้าเกิดว่าเธอรู้ว่าเวทีไหนมีประกวดแล้วคุณแม่ไม่ลงสมัครให้เนี่ย เธอก็จะมาต่อว่าคุณแม่นะคะ แต่ครั้งนี้สงสัยจะไม่อยากไปจริงๆนะคะ เพราะเคยไปมาแล้ว สรุปก็จบข่าวที่ว่าอ่ะโอเค งั้นเวทีนี้เราไม่ไม่ไปประกวดละกันนะคะ จนวันที่คุณแม่น้องเมษานะคะ ทักมาว่าจะไปประกวดไหมนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้มาหารค่าน้ำมันรถกันนะคะ คุณแม่ก็บอกไปบอกว่าคงไม่ได้ไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้องฮานะบอกว่ามันดึกเกินไปนะคะ แล้วก็น้องฮานะก็มีเรียนวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ก็เลยจบข่าวว่าเอองั้นเวทีนี้เราก็ไม่ประกวดนะ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ พอดีก่อนจะนอนเนี่ยคุณแม่ก็แอบคุยกับคุณปานิงว่าเออเนี่ยท็อปพลาซ่าพิจิตรเขาแจ้งมาปุ๊บปั๊บเนาะแจ้งมาคืนวันพฤหัสนะคะ ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนเวลาจากเดิมก็คือหกโมงเย็นเป็นลงทะเบียนประมาณบ่ายโมงนะคะ น้องฮานะยังไม่หลับนะคะ ได้ยินเท่านั้นแหละนะคะ ก็ลบเล้านะคะทำหน้าโมโหคุณป้าว่าจะไปประกวดจะไปประกวดนะคะ จนถึงขั้นคุณป้านิ้งเลยต้องจำใจนะคะ พาไปประกวดค่ะ คุณแม่ก็เลยต้องรีบส่งข้อความนะคะ ไปบอกคุณแม่ของน้องเมษา แต่พิมพ์ข้อความไปตอนสี่ทุ่มครึ่งนี่ก็ไม่เปิดอ่านนะคะ แสดงว่าน่าจะหลับกันแล้วนะคะ รู้ความอีกทีก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ ของวันเสาร์นะคะ แล้วคุยไปคุยมาสรุปว่าจะไปกันประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ คุณแม่ก็ต้องรีบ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 โหจัดเตรียมแต่งตัวแต่งหน้าให้น้องฮานะนะคะ สรุปก็เลยปุ๊บปั๊บมากันในวันนี้นั่นเองค่ะ ถามว่าได้ซ้อมอะไรไหมสคริปต์สคริปต์การแสดงก็แทบไม่ได้ซ้อมเลยนะคะ เพราะเราถอดใจไม่มากันแล้วนะคะ เรื่องราวของการประกวดวันนี้มันก็เป็นเช่นนี้นะคะทุกคน สุดท้ายนะคะ เด็กๆก็ได้สนุกสนานกันที่บึงสีไฟตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ กว่าๆโดยประมาณแล้วก็ออกจากบึงสีไฟประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะคะ เด็กๆสนุกสนานเราก็ดีใจค่ะ เหมือนพาลูกมาเที่ยวแล้วก็ได้มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยนะคะ อีกหนึ่งเวทีที่ท็อปพลาซ่าพิจิตรค่ะ หนูน้อยดวงดีนะคะ วันนี้ดวงไม่ดีนะคะ โชคดีกับทุกคนที่ได้รางวัลด้วยนะคะ ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ วันนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ